เป็นโรงเรียนวิถีพุทธก็เลยนำมาปลูกไว้ที่โรงเรียน แต่หลายสิบปีมาแล้วค่ะหลายสิบปีมาแล้วค่ะ
มันคล้ายๆบักบกว่ะ
กินเม็ดแห้งมันจะคล้ายๆบักบก
อืม นี่หมากอะไรเนี่ยครับ
หมากโพธิ์ศรีค่ะ มาจากประเทศอินเดียค่ะ
ใครเอามาครับ
เป็นชุมชนเอา มาจากโครงการธรรมสัญจรร่วมกับทางโรงเรียนค่ะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ
อ๋อ
นอกจากที่จะปลูกไว้ในวัดแล้วเพิ่งโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนวิถีพุทธก็เลยนำมาปลูกไว้ที่โรงเรียน แต่หลายสิบปีมาแล้วค่ะหลายสิบปีมาแล้วค่ะ ก็เกิดเหตุในโรงเรียนทางโรงเรียนก็ประชาสัมพันธ์กับลูกๆตลอด แต่วันนี้ยังมาเป็นเหตุ
ก่อนหน้านั้น
บอก
มันคล้ายๆบักบกว่ะ
กินเม็ดแห้งมันจะคล้ายๆบักบก
อืม นี่หมากอะไรเนี่ยครับ
หมากโพธิ์ศรีค่ะ โอ้สาเหตุที่เด็กเราเป็นใช่ไหมคะได้รับการประสานจากคณะครูก็ทราบว่าแล้วมันเป็นเวลาของการพักกลางวัน เด็กรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็จะมาเล่นอยู่ในบริเวณโรงเรียน ก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะที่มาเล่นแถวนี้แล้วก็เกิดเหตุทราบว่า เนื่องสาเหตุมาจากการกินหมากผลหมากรากไม้ผลไม้จากต้นโพเรานี่แหละค่ะอันนี้ต้นโพธิ์ศรีค่ะ
ที่โรงเรียนมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ที่ทราบตัวนี้ก็มี1ต้น2ต้นนี้ค่ะมี2ต้นนี้
สาม
3ค่ะมี3ก็คงว่ามันเป็นต้นไม้น่าจะมีผลไม้ก็น่าจะหยิบกินได้
ตอนนี้มีเด็กมีทั้งหมดกี่รายครับ
เด็กที่เป็นอยู่วันนี้ก็8คนค่ะจำนวน8คนที่อยู่ในการรักษาของคุณหมอที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรเราค่ะ
เราเคยเตือนเด็กไหมว่า
ประชาสัมพันธ์ทราบว่าก่อนหน้านั้นจริงๆ ก็จะมีเด็กมาเป็นตอนนี้น่าจะเป็นพี่มัธยมม.3 แล้วค่ะว่าเคยมาเก็บกินนี่แหละแล้วก็เกิดเหตุแต่ก็คงยังไม่ได้ตัดต้นพวกนี้ออกก็มาเจอตอนผอ.ยุพินมาอยู่เนาะก็จะประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาเราก็คงจะประมาณ
อืม อืม
5-6 ปีมาแล้วกำลังประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็คือเด็กกินแล้วเกิดอาการอาเจียนก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลศูนย์
อืม
ทราบว่าก็ถามว่าพวกหนูไปกินอะไรมาเขาก็บอกว่าเขากินอันนี้แหละหมากโพธิ์ศรีนะคะ เป็นหมากไม้ของต้นโพในโรงเรียนเราค่ะทางอนามัยก็เลยบอกว่าเคยเกิดเหตุแล้วนะยังไง ก็เลยเป็นเหตุเหมือนที่ทางนักข่าวเรามาถามนะคะก็จริงๆเรามีกำหนดการจะประชุมเรื่องของการปรับโน่นนี่นั่นพอมาเกิดเหตุนี้ก็คงจะได้นำเข้าวาระการประชุมของคณะกรรมการว่าต้นนี้เนี่ยเรายังจะเอาไว้ในโรงเรียนไหม
อ่า
หรือจะ เอาไปไว้ที่วัดหรือที่ไหนอย่างนี้ค่ะก็คงจะประสานกับทาง ท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ